ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ชมทุกช่องทางนะคะกำลังอยู่กับรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยค่ะซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาดค่ะเราจะพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะนะคะกับเรื่องราวสาระดีๆและรวมถึงข้อแนะนำต่างๆในการที่จะเอาชีวิตรอดจากอุบัติเหตุทางถนนแล้วก็เรื่องสำคัญสำคัญรวมถึงสถานการณ์ปัจจุบันด้วยนะคะท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมอยู่กับดิฉันค่ะอนุมาสิงห์กวางและผู้ร่วมดำเนินรายการค่ะท่านผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุท่านผอ.พรหมินทร์กันทิยะค่ะอยู่ข้างๆค่ะสวัสดีค่ะผอ.
สวัสดีครับคุณอนุมาแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังแล้วก็ตลอดจนท่านผู้ประกอบการสถานีวิทยุ
ค่ะ ค่ะ
ในเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาดทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะแล้วก็ช่วงนี้เองนะคะเราก็เรียกว่ากาดตกไม่ได้ผอ.นะคะกาดตกไม่ได้อย่าประมาทกาดตกนั่นก็คือไปไหนแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันยังไงเราต้องเหมือนกับ เป็นวิถีชีวิตใหม่ละนะคะที่สำคัญคือออกจากบ้านนะคะไปอยู่ในที่สาธารณะก็อย่าลืมนะคะในการที่จะพกหน้ากากอาจจะเป็นหน้ากากที่เป็นแบบผ้าหรือว่าเป็นหน้ากากที่เป็นแบบสีเขียวๆอะค่ะรวมถึงเฟซชิลด์อย่างที่เราสองคนใส่กันอยู่ก็จะเป็นการป้องกันอีกระดับหนึ่งในจากเชื้อโควิดซึ่งแล้วก็เราก็เหมือนนับวันรอข่าวดีนะคะผอ.ที่จะสถานการณ์มันจะดีลงดีลงแล้วก็
อืม
เศรษฐกิจหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันเราเขาเรียกว่าจะคล่องขึ้นแต่วันนี้ค่ะเราจะมาพูดกันถึง วิถีชีวิตใหม่หลังโควิดเราจะอยู่กันอย่างไรและเอาตัวรอดกันอย่างไรคะผอ.
ครับก็ ท่านผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินนะศัพท์หลายๆคำที่ พูดกันบ่อยๆนะในสื่อหลายๆสาขา
ค่ะ
บางช่องก็บอก New Norm
New Norm ค่ะ
นะ บางช่องก็พูดเต็มหน่อย New Normal นะ อย่างเราไทยๆก็พูดกันว่าวิถีชีวิตใหม่นะ แต่ว่าโดยรวมก็คือวิถีชีวิตใหม่แบบเว้นระยะนะ
เป็นระยะห่างนะคะ
ครับเว้นระยะห่าง
ค่ะ
ก็อย่าใกล้ชิดกันมากจนเกินไป
ค่ะ
ก็ เป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องปรับตัวกันนิดนึงนะท่านผู้ฟังเพราะว่า แต่ก่อนเราเคยใช้ชีวิตแบบ ที่เคยทำกันนะฮะ
ค่ะ
ไปเที่ยวกันเป็นหมู่เป็นคณะ ไปไหนก็พกของเต็มไปมีแต่อาหารการกิน แต่เดี๋ยวนี้สิ่งที่เราเดินทางเราต้องเพิ่มล่ะ อย่างผมนี่ไปไหนก็ตอนนี้ต้องพกเจลแอลกอฮอล์
เจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ
สำหรับเอาไว้พ่นไว้สเปรย์หรือว่าเอาไว้ทำความสะอาดเวลาเรายังกังวลอยู่ว่าเอ๊ะเราไปจับต้องสิ่งไหนที่ไม่ถูกต้องก็จะให้เป็นนะฮะ
ค่ะ
เจลอย่างเจลล้างมือหรือว่าเจลแอลกอฮอล์ก็มีหลายประเภทนะครับ บางอย่างก็เริ่มต้นจากสบู่เหลวสบู่ล้างมือก็ได้นะครับถ้าเรามีเวลามากพอมีน้ำมีอะไรอยู่ หรืออะไรที่มันเร่งด่วนนิดนึงก็อาจจะเป็น เขาเรียกเจลแอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์คือแบบชนิดที่ หยดหรือว่าสเปรย์ลงมาแล้วก็ใช้ถูถูถูแล้วก็ปล่อยให้แห้งไปเลย
เป็นแบบให้มันระเหยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ระเหยไปเลยหรือจะใช้แบบแอลกอฮอล์นะเอามาพ่นสเปรย์อันนี้ก็ได้แล้วแต่สะดวก แต่ว่าเวลาจะเดินทางก็เปลี่ยนภาชนะมันหน่อย นะ ลดขนาดมันให้มันพอดีในการพกพาหน่อย
ค่ะ
นะ ถึงแม้เราไม่ดื่มนะฮะแต่เราก็ต้องพกพานะฮะอันนี้เป็นสิ่งแรกที่เราติดไป
ค่ะ
อีกสิ่งหนึ่งก็คือตัวหน้ากากหรือว่าที่เรียกว่าแมสนะท่านผู้ฟังครับ ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่าแมสปิดจมูกปิดหน้านะฮะ แต่ว่าภาษาไทยเราก็พูดว่าหน้ากากนั่นแหละนะฮะซึ่งมีทั้งที่เป็น แบบหน้ากากอนามัยนะ แล้วก็สูงกว่านั้นอีกเขาเรียกว่าหน้ากากสำหรับใช้ในการวงการแพทย์
วงการแพทย์ค่ะ
นะฮะ หรือบางท่านอาจจะได้ยินคำว่า N95 นะฮะ ก็ มันก็จะมี ประสิทธิภาพต่างกันอันนี้ขึ้นกับวัสดุ
ค่ะ
หรือบ้านเราก็ถ้าพูดถึง หน้ากากผ้านะฮะก็ใช้ได้
ก็จะได้ละครั้งมาซักวันต่อวันไปค่ะ
ใช่ครับ ความสะดวก หรือความปลอดภัยก็จะแตกต่างกันไป แต่ถ้าจะให้ดีท่านลองใช้ดูนะฮะผมลองใช้มาทุกอันแล้วครับ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและโอกาสนะถ้าเราอยู่ในบ้านเราไม่ได้ไปไหนไกลกับหน้ากากผ้าเนี่ยก็ถือว่าดีนะฮะ แต่ถ้าจำเป็นเข้าไปเขตที่เราคิดว่ามันพลุกพล่านหรือว่าเขตที่มันมีความเสี่ยงสูงก็อาจจะ
คนเยอะๆอะไรแบบนี้ค่ะ
เปลี่ยนเป็น หน้ากากที่เขาเรียกว่าป้องกันฝุ่นละอองที่ป้องกันการติดเชื้อได้ไม่มีสารเคลือบนะ
ค่ะ
บางท่านก็เริ่มถามผมมานะว่าใช้ไปแล้วเนี่ยบางอย่างมันใช้แล้วทิ้งบางอย่างมันใช้แล้วซักได้
กลับมานำมาใช้ใหม่ค่ะ
อย่างหน้ากากผ้าเนี่ยเราใช้แล้วซักได้อยู่แล้วครับ ก็ใช้สัก วันหรือว่าครึ่งวันเราก็เอาไปซักได้ครับก็มีหลายๆอันก็ไม่เสียหายฮะ ช่วงนี้ราคาก็ไม่แพงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีคนถามเหมือนกัน ว่า ตัวหน้ากากที่เป็นหน้ากากทางวงการแพทย์แล้วก็ หน้ากาก ที่เขาเรียกว่า N95 เนี่ยใช้แล้วซักได้ไหม นะ
แนะนำใช้แล้วทิ้งพอค่ะ
ได้ คือปกติถ้าเราจะใช้เพื่อการป้องกันโรคจริงๆเนี่ยต้องใช้แล้วทิ้งนะฮะ
ค่ะ
เราต้องทิ้งอย่างถูกวิธีด้วยนะ ทั้งการจับการอะไรต่างๆการเก็บรักษาหรือการ แต่ถ้าเกิด ท่านจะเอามาซักเนี่ยลองแล้วครับผมก็ลองแล้วครับ
มันจะยุ่ยไหมคะ
เอามาใส่เครื่องซักไปซ้ำฮะ บางคนถามว่า เอาเข้าเครื่องได้ไหมเนี่ยผมก็ลองเลยฮะ พอเอาไปใส่เครื่องเสร็จซักเสร็จเอามาตาก โอ้มันก็ยังอยู่นะ มันก็ยังไม่ถึงฉีกถึงขาดนะแต่ว่า ประสิทธิภาพในการป้องกันโรคหรือป้องกัน สิ่งที่เป็นอันตรายต่อร่างกายเราอาจจะลดลงนะฮะก็ไม่แนะนำสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะฮะแต่ถ้าจะใช้เพื่อป้องกันฝุ่น หรือมันไม่มีจริงๆก็ใช้ได้นะเพราะว่าตอนนี้ผมก็เห็นหลายโรงพยาบาลก็ ผมเข้าไปในพื้นที่ผมเห็นมี หน้ากากแบบนี้เนี่ยแขวนตากกันนะฮะคือความจำเป็นบางครั้งมันก็
ค่ะ
ต้องประยุกต์นะครับต้องประยุกต์ก็ขึ้นอยู่กับโอกาสนะครับอันนี้ก็เรียนท่านผู้ฟังว่าถ้าเราจะปฏิบัติตนให้มันมี
ค่ะ
เขาเรียกว่าวิถีชีวิตใหม่
ค่ะ
ที่จริงแล้วที่เราจะแนะนำมีอะไรบ้างครับคุณอนุมา
ค่ะ ก็ได้มีการรวบรวมนะคะทางวิชาการ
ครับ
นะคะมาว่าวิถีชีวิตใหม่เนี่ยหลังจาก ในช่วงนี้แหละค่ะในช่วงที่ สถานการณ์เนี่ยยังคงอยู่ด้วยนะคะเพราะว่าได้มีมาตรการหลายๆอย่างได้ออกมาว่าเราคงจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่ที่เป็นประจำวันเราที่คุ้นเคยกันอยู่ ต้องปรับแล้วล่ะเพื่อความเขาเรียกว่าความปลอดภัยทั้งชีวิตของเรา
ครับ
ทั้งจากโควิดด้วยทั้งจาก ที่สำคัญคือการออกไปไหนมาไหนเราต้องโดยสารรถหรือแม้กระทั่งรถส่วนตัวทำอย่างไรให้เราปลอดภัยทั้งโควิดและก็ทั้งจากอุบัติเหตุด้วยวันนี้มีข้อแนะนำมาต่างๆมากมายเลยนะถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องทั่วๆไปที่มีการรวบรวมชีวิตวิถีใหม่จะมี9อย่าง
ครับ
9 new normal หรือนะคะเป็น9วิถีชีวิตใหม่นะคะผอ.อย่างแรกที่เรารณรงค์กันก็คือการหยุดเชื้อ อยู่บ้านหยุดเชื้อ อย่างนี้ค่ะแล้วก็ถ้าออกจากบ้านว่าจำเป็นก็มีการต้องวางแผนการเดินทางให้ดีที่สำคัญจะออกไปไหนก็ต้องพกหน้ากากพกเจลที่ผอ.บอกเมื่อสักครู่นี้ก่อนออกจากบ้านด้วยนะคะ
ครับ ก็ หยุดเชื้อเนี่ย
ค่ะ
ก็ตามนโยบายที่รัฐบาลที่เราคุยกันเมื่อไม่นานนี้คือหยุดเชื้อเพื่อชาติเรื่องที่หนึ่งนะฮะเรื่องที่สองคือไปไหนก็ใส่หน้ากาก
ค่ะนั่นคือจะเป็นข้อหนึ่งนะคะค่ะ
แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์
ค่ะ
ก่อนออกจากบ้านด้วยนะติดไปด้วยนะครับอันเรื่องที่สองนะครับเรื่องที่สามก็คือ
ค่ะ ล้างมือบ่อยๆ
ล้างมือบ่อยๆ
ทุก1 ชั่วโมงหรือถ้าเราเหมือนกับไปสัมผัสอะไรที่คิดว่ามันไม่น่าจะปลอดภัยก็มาล้างสักนิดหนึ่งนะ
คำว่าล้างมือบ่อยๆเนี่ยมันก็คือรวมถึงการงดพวกล้วงแคะแกะเกาด้วยนะฮะ
ค่ะ
นะ ล้างมือบ่อยๆเนี่ยก็สามารถล้างด้วยน้ำด้วยสบู่นะฮะแล้วก็ล้างอย่างถูกต้องล้างให้สะอาดนะฮะให้ทั่วถึง
ค่ะ
นะเรื่องที่สี่ก็คือว่า
เว้นระยะห่าง
ไปในพื้นที่ที่มีผู้คน
ค่ะ
ก็เว้นระยะสักหน่อยนะ
ค่ะ
เขาใช้คำว่า1 ถึง 2 เมตร
เว้นระยะ
ก็แล้วแต่โอกาสนะฮะ
ประมาณ 1 เมตรอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับตัวแปรด้วยนะผมว่าถ้าคนที่เราไม่เคยรู้จักกันเนี่ยก็ห่างๆหน่อย นะเว้นแต่ว่าคนบ้านเดียวกัน ก็มีคนถามผมมาเหมือนกันนะ
ถ้าอยู่บ้านเดียวกันล่ะเราจะมาให้ปฏิบัติตัวกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีคำถามจากคนมีลูก
ค่ะ
ก็จะเอามอเตอร์ไซค์ออกไปนอกบ้านแล้วก็ เอาลูกซ้อนไปด้วยแล้วบอกจะเว้นระยะยังไง ก็เว้นไม่ได้หรอกครับอย่างนั้นนะลูกกอดเอวสักป้อมเลยแล้วก็อยู่ด้วยกันแบบนั้นก็คงจะลำบากนิดนึงนะฮะ แต่ทางที่ดีก็อย่าให้เกิดความเสี่ยงนะครับที่พูดถึงอยู่ห่างๆเวลาประมาณ 1-2 เมตรนั่นก็คือว่า เวลาเราไปที่ไหนก็แล้วแต่อย่างตะกี้ผมผ่านมาผมเห็นบางคนไปรอกดเงินที่หน้าธนาคาร หนึ่งเราไม่รู้จักกันสองมาจากคนละที่ นะรวมคนที่ไปตลาดก็เหมือนกันฮะก็เว้นระยะนิดนึงนะไอ้ที่เคยชะโงกเคยเบียดเสียดกันซื้อกับข้าว ก็ต่อแถวจะดีไหมเพราะว่า โอกาสที่จะโดน
สัมผัสกันอะไรอย่างนี้แล้วก็
สัมผัสนะแล้วเกิดมีคนใดคนหนึ่งไอหรือจามเนี่ยเราก็จะได้อยู่ในระยะที่ปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
นะ อันที่ห้าเขาบอกว่าหลีกเลี่ยงช่วงเวลาแออัด
โอ้
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ระบบขนส่งสาธารณะ
นี่แหละค่ะไม่ว่าจะเป็น
อันนี้เลี่ยงได้ปะ
เขาเรียกว่ามันเลี่ยงยากค่ะถ้าคนยังเดินทางโดยไม่มีรถยนต์ส่วนตัว
ถ้าเกิดตื่นเช้ามาแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วจะไปทำงานอย่างเงี้ย จะขึ้นรถตู้อย่างเงี้ย7 โมงแล้วนะฮะทุกคนรอปกติก่อนหน้านั้นตอนไม่มีโควิดผมก็เห็นเข้าแถวเรียงเป็นตับอยู่แล้วนะ
นะคะ
ยิ่งตอนนี้ ก็รถก็ติดเหมือนเดิม นะ แต่ความหมายเนี่ยก็คงหมายความว่าช่วงเวลาแออัดถ้าเป็นไปได้ก็ไปแต่เช้ากว่าคนอื่นหน่อย เที่ยวเช้าๆที่มันมืดๆอยู่ก็อาจจะไม่มีความแน่นแออัดมากนัก
ค่ะ
นะแล้วเวลาเลิกงานตอนเย็นก็เหมือนกัน ถ้าเลี่ยงเวลา 4-5 โมงเย็นได้ก็ดีนะ กลับสักทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มหนึ่งผมเห็นนะหลายคนก็หลักตัดสินใจ หากับข้าวกับปลามาทานที่ทำงานเลย เสร็จแล้วพอเลิกงานเสร็จกลับบ้านก็ไปถึงบ้านก็2 ทุ่มกว่าๆอาบน้ำอะไรก็ไม่อะไรเลย
ใช่ค่ะเพราะว่า ค่ะ
นะ วันที่ 6เวลาจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนด้วยตนเองทำไงให้คุณอนุมา
ค่ะ ก็อย่างที่สำคัญคือก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์ปกติที่สำคัญก่อนจะขึ้นมอเตอร์ไซค์หรือหยิบจากมอเตอร์ไซค์ก็อย่าลืมนะคะสวมหมวกกันน็อกและที่สำคัญหน้ากากด้วย นะคะต้องใส่หน้ากากอนามัยและที่สำคัญใส่หมวกกันน็อกด้วยป้องกันอุบัติเหตุ
เรื่องนี้ต้องทบทวนนะ
ค่ะ
ท่านผู้ฟังครับ บางคนน่ะผมเห็นสวมหน้ากาก
แต่ไม่สวมหมวก
ไม่สวมหมวก ต้องคิด
ค่ะ
ไปพร้อมๆกันว่าเอ๊ะเราขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเรามีโอกาสที่จะได้รับ ความไม่ปลอดภัยจากเรื่องใดบ้าง นะ ถ้าคุณขับขี่มอเตอร์ไซค์นอกบ้านเนี่ยถ้าคุณออกสู่ถนนใหญ่ ความเสี่ยงมันมีอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าความเสี่ยงเรื่องฝุ่นละอองความเสี่ยงเรื่องรถที่มันมีความหนาแน่นสูงหรือว่าคนที่ขับขี่รถด้วยความเร็วสูง
อันนี้อุบัติเหตุเลย
หรือแม้กระทั่งเราออกไปปุ๊บเนี่ยนะ
ค่ะ
อากาศที่มันร้อนก็จะเป็นความเสี่ยงหมดนะ ทีนี้ความเสี่ยงดังกล่าวจะปกป้องได้อะไรหลายสิบปีมาแล้วที่ทั่วโลกเนี่ย สนับสนุนให้สวมหมวกนิรภัย นะ ตอนนี้ผมว่าเป็นโอกาสดีท่านผู้ฟังครับเพราะว่าท่านใดที่
ค่ะ
ขับขี่หมวกกันน็อกนะแล้วใส่
ค่ะ
ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วสวมหมวกกันน็อก
ค่ะ ค่ะ
แล้วใส่แบบเต็มใบ
ค่ะ
ที่มีหน้ากากปิดอันนี้โอ้โหดีมาก
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่านอกจากจะป้องกันฝุ่นลม
ค่ะ
นะและแสงแดดแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็เหมือนกับใส่เฟสชิลด์หรือใส่หน้ากากปิดหน้าไปในตัว
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้า จะให้ดีอีกนะฮะ ก็ เกิดว่า มองไม่มั่นใจก็ ใส่แมสไปด้วยปิดจมูกนะ แต่ว่าก็มีความเสี่ยงที่จะต้องพิจารณาเหมือนกันนะ ถ้าจะสวมแมสแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกก็ดูอันที่มันหายใจได้ด้วยนะ
ใช่ไม่ใช่ว่าผ้าแมสมันหนาไป
เออ ใช่มันหนาไป
หายใจมันอึดอัดอาจจะแบบรู้สึกแบบมันจะรู้สึก
เออ
ไม่สะดวกสบายในการขับขี่ไปทำให้แบบ
ใช่
เป็นอุปสรรคต่อการขับขี่แบบรู้สึกกังวลรู้สึกอะไรอาจจะเสียสมาธิไปได้ด้วย
เออ
นะคะ
แล้วเวลาใส่ก็ต้องมีระยะเวลาด้วยคืออย่าใส่นานจนเกินไปนะก็ต้องหยุดพัก
ค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นลม
ไม่เป็นลมเอ้าอันที่เจ็ด
<laughs> ค่ะ ค่ะ
นะ
อันที่เจ็ดก็คือไปไหนมาไหนก็ต้องพกถุงผ้าส่วนตัว นะคะพกถุงผ้าส่วนตัวพกกระเป๋าส่วนตัวไปด้วยเพื่อที่ป้องกันการสัมผัสจากคนอื่นเพราะว่าช่วงนี้เขารณรงค์กันด้วยผอ.ที่ว่าไม่ใช้ถุงพลาสติกให้ใช้ถุงผ้า
อืม ครับ อืม
นั่นเลยค่ะเข้าทางเลยนะคะไปไหนมาไหนก็ต้องพกถุงผ้าไปป้องกันการที่เราจะไปสัมผัสจากคนอื่นอย่างที่ผอ.แล้วช่วงนี้เราก็เหมือนกับก็ดีนะที่ว่าเขาเรียกอะไรนะคะรถ ที่ Delivery อะค่ะ
ครับ
หลายที่เหมือนกันก็มีมาตรการเข้มเลยในการที่เหมือนกับในการที่จะส่งของหรืออะไรหยิบของจากเขาเรียกอะไรคนสั่งอาหารนะคะ
ครับ
เขาก็มีมาตรการ
ผมชอบนะฮะที่จะเอาถุงไปเอง
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่าเราจะได้ช่วยกันที่จะลดการใช้ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ย เวลาไปซื้อแล้วก็ดีเนี่ยผมอยาก คือผมชอบเปิดถุงแล้วก็ให้เขาใส่ให้เลย เพราะว่า
เรา
เราไม่ต้องไปจับ
ไม่ต้องไปจับตรงนั้นค่ะ
นะ เราเอาถุงไปเองไม่ไปถุงกระดาษถุงผ้าไปเนี่ยเราเปิดปากถุงแล้วก็ให้เขาเอาสินค้าที่เราซื้อเนี่ยใส่ในถุงให้เราเนี่ยผมว่ามันปลอดภัยนะ แล้วเราก็หิ้วกลับนะฮะ อันนี้เราก็ไม่ต้องไป บ้านเราก็ไม่มีแต่ขยะนะหลายครอบครัวอาจจะ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยเจอนะฮะ เวลากลับจากไปซื้อของตามห้างมาเนี่ย มาถึงบ้านเฉพาะถุงหิ้วนี้หลายใบเลยนะหลายใบก็ต้องมาคิดอีกว่าจะเอาถุงหิ้วไปทำอะไร นะฮะบางท่านก็ถ้าใบใหญ่หน่อยก็เอาไปทำเป็นถุงขยะ บางท่านก็ไม่รู้จะทำอะไรนะฮะ ทิ้งเลยน่าเสียดายแล้วก็เป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรของโลกเรานะครับตอนนี้เราหันมาใช้ถุงผ้ากันเป็นเรื่องที่7นะฮะที่ควรเป็นวิถีชีวิตแบบใหม่ของคนไทยเรา
ค่ะ ค่ะ
เรื่องที่8ครับคุณอรุณมาครับ
โอ้ที่แปดนี้เหมือนกับอยู่ในชีวิตประจำวันตื่นมาตั้งแต่ตื่นจนเข้านอนเลยค่ะนั่นคือเรื่องของการกินนะผอคะของเรื่องของการกินเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่นั่นคือการไม่ใช้ภาชนะหรือว่าของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น ที่เขารณรงค์กันใช้ช้อนกลางแล้วก็ที่สำคัญคือใช้ช้อนของตัวเองในการตักอาหาร
เรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ไม่ยากนะฮะแต่การปฏิบัติเนี่ยในวัฒนธรรมหลายพื้นที่เนี่ยต้องปรับตัวกันนิดนึงนะครับใน
ค่ะ
New Norm หรือวิถีชีวิตใหม่ข้อที่
ค่ะ
8 นี่นะครับ ไม่ใช้ภาชนะและของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น คำว่าภาชนะเนี่ยก็เข้าใจง่ายๆนะช้อนแก้วน้ำ
ช้อน ค่ะ
ที่จริงแล้วพวกนี้ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ ปกติก่อนหน้านั้นเรา
ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะใช้เองอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ผมคิดว่าสำหรับผมไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่า ผมไม่ใช้แก้วน้ำกับใครแน่นอน แล้วก็ช้อน นะก็ใช้เองใช้
ค่ะ
ชุดใครชุดมันโต๊ะ
ค่ะ
มันจะมีอาหาร หลายๆอย่างแล้วทีนี้ โดยหลักเนี่ยเขาก็บอกให้ใช้ช้อนกลาง นะโดยหลักนะ ช่วงหลังมานี้บางคนก็บอกว่าใช้ส่วนตัวของใครของมันไปเลยนะเพราะช้อนกลางเนี่ย มันต้องไปหยิบจับ
ครับผม
นะ
ค่ะ
หยิบจับ
แล้วก็เหมือนกับ บางทีมันจะ
ก็ไม่ปลอดภัย
ข้อมือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปหยิบจับอะไรมาบ้างใช่ไหมคะหยิบจับอะไรมาบ้างก็ใช้ของตัวเองดีกว่า
ครับ ทีนี้มันก็มีคำแนะนำอีกอันหนึ่งที่ดีกว่าก็คือ ไม่ต้องไปกินร่วมกัน
พอดีเจ้าของหอติด
ค่ะ
กินของใครของมันทานเองแยกโต๊ะทานเองนะ ทีนี้ของใช้ส่วนตัว
ที่บ้านไม่มีคนอยู่
ค่ะ
มีอะไรบ้างนะ
ของใช้ส่วนตัวก็จะเป็นพวกบางทีอาจจะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรอะ
ประมาณ
ผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัว
ผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็น
พวกนี้มันก็ต้องแยกใช้เองอยู่นะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าใครใช้ผ้าเช็ดหน้าร่วมกับคนอื่น
ได้ได้
ก็เหมือนกับเราต้องเหมือนกับต้องดูแลแล้วก็แยกดีกว่าค่ะเพราะความปลอดภัยดีกว่าใช้ของส่วนตัวดีกว่านะคะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอีกคนนึงคนในบ้านเนี่ยออกไปข้างนอกในแต่ละวันน่ะไปเจออะไรมาบ้างเนี่ยไปเจออะไรมาบ้างไปหยิบจับอะไรมาบ้างที่เป็นความเสี่ยงเพราะเขาอยู่ข้างนอกไงคะ
อืม อืม
นะแต่แล้วถ้าเหมือนกับอีกคนนึงอยู่ในบ้านไม่ได้ออกไปไหนแต่ว่าคนที่อยู่ด้วยออกไปทำงานข้างนอกแล้วกลับมาถ้าเราไม่มีการป้องกันแบบเนี้ยเสี่ยงต่อการติดอ่ะมันก็มีโอกาสสูงเพราะฉะนั้นเราป้องกันนะคะป้องกันแล้วก็แยกของใช้ส่วนตัวออกจากกันจะดีกว่าค่ะ
ครับ ครับข้อที่ 9
ค่ะข้อที่9ก็คืออย่างที่บอกเมื่อสักครู่ผอ.คือเราไปทำงานจากข้างนอกมาละกลับมาต้องรีบอาบน้ำชำระร่างกายทันทีรีบอาบน้ำเลยค่ะอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวเพราะว่าที่บอกเราไม่รู้เราไปจับอะไรมาบ้างสัมผัสอะไรมาบ้างที่สำคัญคือเหมือนที่แบบข่าวต่างประเทศอะค่ะที่ส่วนใหญ่อะรองเท้าบางทีเราก็ไม่คิดนะผอ.
อืม
ว่ารองเท้าจะกลายเป็นพาหะในการนำเชื้อโรคอะไรต่างๆเพราะว่าของประเทศไทยเราไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกเพราะประเทศไทยเราเองอะจะไม่ค่อยได้ใส่รองเท้าเข้าบ้าน แต่ถ้าเป็นต่างประเทศอะบางที่บางประเทศเขา ใส่รองเท้านั้นเข้ามาบ้านเลย
อืม
ซึ่งก็ เขาเรียกว่าก็เสี่ยงสูงกว่าเราอีกค่ะ
คือ อย่างคนบางคนไปตลาดอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เหยียบหมดเลย น้ำที่นะของเสีย
ค่ะ
กลับมาถึงบ้านก็ติดรองเท้ามา เพราะยิ่งเชื้อโควิดเนี่ยเขาบอกว่ามันอยู่ได้ถึง 4-6 ชั่วโมงเนี่ย
นี่นานเลยค่ะ
ก็อย่าใส่เข้าบ้านนะฮะถอดเอาไว้นอกบ้านนะผมก็มานึกถึงว่าทำหลายภาคเรา คนไทยเรานี่ดีอย่างเราไม่ใส่รองเท้าเข้าบ้านนะ
ใช่ไม่ใส่รองเท้าเข้าบ้านค่ะ
ครับ บางพื้นที่เนี่ยโอ้โหถอดสักไกลเชียว แต่ว่า ก็มีบ้างที่เรา อยู่ในคอนโดอยู่ในตึก
อืม อันนี้ก็ค่ะ
ไม่ได้ถอดไว้ข้างนอกห้องกลัวหาย เก็บเข้ามาในห้องด้วยก็อย่าให้มันปนกันนะ
ก็เก็บแยกให้ดีมีชั้นวางรองเท้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เรียบร้อยนะคะนั่นคือ9วิธีปฏิบัติหรือว่าเราเรียกว่า9วิถีใหม่9วิถีชีวิตใหม่ที่เราต้องปรับแล้วค่ะผอ.นะคะเราจะไปทำแบบเดิมกินกันแบบเดิมหรือว่าอยู่ปฏิบัติตัวกันแบบเดิมออกไปไหนก็ไม่ต้องพกไม่ต้องปิดอะไรแบบเดิมไม่ได้แล้วนะคะหลังจากนี้จะต้องมีการปรับตัวเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะมีการกลับระบาดกลับมาระบาดอีกหรือเปล่า ที่สำคัญคือในการที่เราใส่หน้ากากอะไรต่างๆป้องกันอย่างที่วิธีปฏิบัติเมื่อสักครู่นอกจากป้องกันโควิดแล้วนะผอ.นะเราต้องป้องกันอย่างอื่นได้ด้วย นะคะที่เป็นเชื้อโรคอย่างอื่นได้ด้วยในตัวมันเรียกว่าเป็นการป้องกันที่ รอบด้านเลยค่ะนะคะเราก็ต้องมีการปรับแบบนี้เลยนะคะ
ครับนั่นก็เป็นคำแนะนำนะฮะจาก
ค่ะ
สถาบันที่เรียกว่า Social Lab Thailand นะครับ
ค่ะ
วิถีชีวิตใหม่นะ9 New Normal นะหรือว่า New Me นะครับ ก็คุณอนุมาก็บอกไปแล้วนะทั้ง9อย่าง
ค่ะ
ทบทวนอีกทีนิดเร็วๆ 9อย่าง
ค่ะก็ 9อย่างหนึ่งรวดเร็วเลยนะก็คืออย่างที่1นะคะก็คืออยู่บ้านหยุดเชื้อออกจากบ้านเมื่อจำเป็นและวางแผนในการเดินทางนะคะข้อ2ก็คือใส่หน้ากากพกเจลแอลกอฮอล์ก่อนออกจากบ้านเสมอนะข้อ3ล้างมือบ่อยๆทุก1ชั่วโมงนะข้อ4อยู่ห่างๆแล้วก็เว้นระยะห่างประมาณ 1-2 เมตรนะคะ แล้วก็ข้อ6หลีกเลี่ยงช่วงเวลาแออัดขณะใช้ขนส่งสาธารณะนะคะข้อ6ขับรถหรือว่าซ้อนมอเตอร์ไซค์ควรใส่หมวกกันน็อกเต็มใบขอเน้นย้ำว่าต้องเต็มใบนะเพราะมันจะมีหน้ากากมาด้วยแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยเสมอนะคะเป็นการป้องกัน2ชั้นเลยนะคะข้อที่7ค่ะก็คือพกถุงผ้าส่วนตัวป้องกันการสัมผัสจากผู้อื่นข้อ8คือไม่ใช้ภาชนะของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่นและข้อ9ค่ะชำระร่างกายทันทีเมื่อกลับเข้าบ้านนะคะเป็น9วิธีปฏิบัติที่สามารถนำไปใช้ได้เพราะว่ามันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราค่ะผอ.นะคะเราต้องพบเจอเราต้องปฏิบัติแบบเนี้ยเรื่อยๆเพราะเป็นการป้องกันเราแล้วก็ปรับค่ะปรับมันสามารถที่จะปรับได้นะผอ.มันไม่ได้ยากเลยนะคะปรับแล้วก็ทำให้เรามีความปลอดภัยมากขึ้นนั่นคือเรียกว่าข้อแนะนำนะคะเรียกว่าความห่วงใยจากรายการเราที่จะมีนำมาฝากท่านผู้ฟังและก็ท่านผู้ชมในรายการค่ะนะคะและอีกอย่างหนึ่งค่ะที่นอกจาก9ข้อนี้แล้วซึ่งเป็นภาพรวมทั้ง9ข้อแต่เราจะมาขอเน้นย้ำค่ะผอ.
เพราะว่าเหมือนกับว่าทุกวันนี้เราไปไหนมาไหนเราต้องใช้รถโดยสารส่วนตัว เราต้องมีความปลอดภัยในการเดินทางนะคะไม่ว่าจะเป็นรถแท็กซี่นะคะรถเมล์แล้วก็รถอะไรนะรถไฟฟ้าอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะนะคะหรือไม่ก็จะเป็นรถของรถรับจ้างต่างๆเราก็ต้องมีความปลอดภัยเราจะมาเน้นรายละเอียดกันค่ะว่าเราจะเอาตัวรอดจากโควิดเมื่อต้องโดยสารรถสาธารณะต่างๆนี่ยังไงบ้างอะค่ะ
ครับก็ ผมคิดว่ามาถึงจุดนี้แล้วก็
ค่ะ
คงไม่ยากหรอกครับเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถบัสบขส เขาตรวจว่าอุณหภูมิก่อนขึ้นด้วยซ้ำนะ
ใช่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 ค่ะ
แล้วก็พอขึ้นไปปุ๊บเขาก็ยังแยกที่นั่งนะให้นั่งสลับกันอีก
เว้นระยะห่างใช่ไหมคะ
แต่ที่ผมเป็นห่วงคือพวกที่ใช้รถตู้ ไม่รู้จะเว้นได้หรือเปล่า
ค่ะ
ปกตินั่งได้10 11คน ถ้าเว้นปุ๊บก็นั่งได้ประมาณ5คน
ก็เหมือนกับเขาก็ต้องรายได้ตรงนั้นเขาก็ต้อง
5คนก็ไม่คุ้มทุน
ต้องลดไป
นี่ก็เป็นกลุ่มรถที่น่าเป็นห่วงแต่ว่าถ้าเป็นรถบัสใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ถ้ายังไงก็ เตรียมตัวก่อนก็แล้วกันนะฮะ คือเวลาเราจะไปเดินทางเป็นในที่สาธารณะหรือที่ไหนอุปกรณ์เราต้องเตรียมไปให้ครบนะคือเราจะไปหวังว่าเขาจะมีให้ไม่ได้
ค่ะ
พวกหน้ากาก เจลล้างมือถ้าติดไปได้ก็ดีนะฮะเอาไปด้วยเลยนะครับแต่ถ้าที่โน่นเขามีเราก็ใช้บริการนะฮะเป็นพวกเจลล้างมือเนี่ยเขาจัดไว้อยู่นะฮะ
ค่ะ
แล้วรถใหญ่ๆเนี่ยอย่างรถบัสหลายคันเขาจะมีคำแนะนำนะ พวกบัสโฮสเตสหรือเจ้าคนที่ดูแลการใช้รถเนี่ยเขาจะบอกเลย ว่ามีอะไรว่าต้องเว้นระยะห่างยังไงนะฮะ อย่างรถบัสตอนนี้เขาให้นั่งแล้วก็ให้สวมหน้ากากตลอดต่อการเดินทาง อันนี้ก็ต้องปฏิบัติตามด้วยนะครับ รวมถึง ถ้าหากเราจะให้สะดวกสบายเนี่ย บางคนเขาก็บอกว่า เลือกหน่อยได้ไหมถ้าเรามีสิทธิ์เลือกนะรถที่เราจะเดินทางไกลๆก็เอารถที่ระดับคุณภาพหน่อย นะบริษัทที่มีชื่อเสียงดีๆหน่อยนะฮะปฏิบัติต่อลูกค้าได้ดีหน่อยอันนี้ผมก็นึกถึงหลายๆบริษัทนะที่เห็นเขาปฏิบัติตัวดีมากเลยนะฮะโอ้โหเขาทำความสะอาดแบบ
ค่ะ
พอจะก่อนจะรถมาให้บริการนี่มีการทำความสะอาดอย่างเข้มงวดเลยนะแล้วก็ฝึกอบรมพนักงานอย่างดีนะฮะ
ค่ะ
พวกหมอนพวกผ้าปูพวกนี้เขาเปลี่ยนสลับทุกครั้งเลยนะ ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งดี นอกนั้นก็เป็นเรื่องของการ เผื่อระยะเวลาเดินทาง
โอ้ใช่ค่ะเพราะว่าไม่รู้ว่าการจราจรจะติดหรือเปล่านะคะเราต้องเร่งรีบอะไรต่างๆเพราะไม่งั้นเราต้องไปเบียดหรือว่าไปแบบเหมือนกับเพราะว่าเวลาไปอย่างที่ผอบอกเมื่อสักครู่ค่ะ
นะ ใช่ครับ ครับ
เขาจำกัดที่นั่งนะคะสุดปกติแล้วอะเราอาจจะถึงคิวเราเพราะว่าปกติจะ9คนหรือ10คนอย่างเงี้ยจะถึงคิวเราแต่เผอิญปุ๊บพอจำกัดที่นั่งจะเหลือแค่5คนอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเราต้องรอรอบต่อไป
อืม ใช่
ทำให้เราล่าช้าในการที่จะเดินทางไปทำงานหรือว่าเดินทางไปทำธุระเพราะฉะนั้นการเผื่อเวลาในการเดินทางไว้สัก2 ชั่วโมงอะประมาณนี้นะผอหนูว่าประมาณสัก2 ชั่วโมงอะค่ะ
อืม
นะคะจะเป็นการดีทำให้เราไปทันนะคะ
แล้ว อีกอันหนึ่งก็คือว่าเมื่อเขาจัดจุดบริการไว้ให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การวัดอุณหภูมิ
อืม
การมีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือบริการท่านควรใช้บริการอย่างถูกต้องนะฮะอย่างวัดอุณหภูมิเนี่ย
บางคนก็บอกอุ้ยไม่ต้องวัดอะไรไม่ได้นะคะอย่าปฏิเสธไม่ขัดขืน
ไปยืน แล้วก็อย่าไปขยับ คือต้องเรียนอย่างนี้นะครับท่านผู้ฟังครับ เครื่องวัดอุณหภูมิเนี่ยเขาจะใช้ที่ระยะไม่เกิน15เซนติเมตรนะฮะ
จอบางที่ที่ไปนะคะเขาจะมัน
นะ
ติดเลยค่ะ ค่ะ
คือประมาณเอาง่ายๆเราตีว่า10เซน
ค่ะ ค่ะ
ก็ประมาณไม่ถึงคืบอ่ะ
ใช่
ก็ประมาณฝ่ามือหนึ่ง
ใกล้ๆเลยค่ะ
แต่ไม่ได้หมายว่าเอามาจิ้มหน้าผากมันไม่ใช่นะถ้าสัมผัสนี่ถือว่าใช้ไม่ถูกต้องละ เป็นระยะมันจะมีระยะพอดีแล้วก็ระหว่างเดินทางก็อย่าไปจับโน่นจับนี่นะมือก็อยู่นิ่งๆหน่อยนะ แต่ก็ต้องระวังพวกราวหรือพวกเสา
บางทีขึ้นบันไดขึ้นสะพานลอย
บันได อย่างเงี้ย
นะคะขึ้นสะพานลอยบางทีก็จะไปแบบเหมือนมือต้องประคองต้องจับราวบันไดอะไรต่างๆอะค่ะ
คือถ้าจำเป็นจะต้องจับเพื่อไม่ให้หกล้มก็ต้องจับ
จับแล้วก็ค่อยมา
แต่ว่าค่อยมาล้างมือนะ
ค่ะ
แต่ถ้าจะให้ดีอันหนึ่งเขาบอกพกกระดาษทิชชู่ไปด้วย
ทิชชู่เปียก
นะ ทิชชู่เปียก
กระทิชชู่เปียกค่ะ
ผมเห็นห้างหลายห้าง ขนาดล้อเข็นเนี่ยเขายัง เอากระดาษทิชชู่เปียกแล้วก็เอาเจลแอลกอฮอล์มาให้ด้วยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ เอาใจใส่นะผู้รับบริการ นะ ทีนี้ก็ที่เหลือจากนั้นก็พวกเราเองเนี่ยนะครับต้องปฏิบัติตัว
ค่ะ
ก็อย่าดื้อนะ ถ้าดื้อมากก็จะกลายเป็นว่า ไปติดเชื้อแล้วกลับมาก็เอามาปล่อยให้กับครอบครัวก็ลำบาก นะ มันจะมีที่เป็นห่วงๆอยู่ตอนนี้ก็พวกซนๆทั้งหลายอะพวกขาซนขาดื้อนะ
ค่ะ ค่ะ
คือเขาว่ายังไงก็ไม่เอา ไอ้นั่นก็ไม่เอาไอ้นี่ก็ไม่เอานะแต่พอเป็นติดนั่นติดนี่มาก็โวยวายรับ
จะลำบากทางบุคลากรทางการแพทย์บางทีปิดทั้งโรงพยาบาลเลยปิดทั้งโรงพยาบาลเพราะเนื่องจากว่าปกปิดข้อมูลอะไรเงี้ยเป็นแล้วก็ไม่ได้บอกหมดพอตัวเองติดเชื้อปุ๊บอย่างเงี้ยคนที่อยู่ใกล้ชิดหรือว่าคนที่
นะ ใช่ ใช่ครับ อืม ครับ
เขาเรียกว่ามีความเสี่ยงอ่ะก็ต้องหยุดกักตัวอีกก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วก็เรียกว่าการทำงานต่างๆมันทำให้มันหยุดชะงักไปมันจะเรียกว่ามันจะเป็นความเสี่ยงเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นปฏิบัติตามข้อแนะนำดีกว่านะผอ.นะคะเพราะว่านอกจากเราจะปลอดภัยแล้วคนอื่นที่เราอยู่ใกล้หรือว่าเรียกว่าพบเจออย่างนี้ค่ะเขาก็จะมีความปลอดภัยด้วยนะคะปฏิบัติตามข้อแนะนำจะดีที่สุดนะคะอย่างที่เราได้นำเรียนไปทั้ง9ข้อนะคะ9วิถีชีวิตใหม่นะคะที่ได้นำเรียนไปรวมถึงการเดินทางนะคะการเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องมีข้อควรระวังแล้วก็เขามีมาตรการแบบไหนก็ปฏิบัติตามเถอะค่ะนะคะให้เว้นระยะห่างก็ยืนห่างไม่ต้องแบบอุ้ยฉันไปใกล้นิดนึงเดี๋ยวฉันไม่ได้คิวอย่างเงี้ยไม่ต้องกังวลละค่ะเพราะว่ายังไงเขาก็จัดคิวให้ตามเขาเรียกว่าตามลำดับอยู่แล้วแล้วก็เว้นระยะห่างอยู่แล้วนะคะเราก็ต้องปฏิบัติตามแล้วก็ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ค่ะแล้วถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะและให้ผอ.ฝากนิดนึงในการปฏิบัติตัวให้เอาตัวรอดรวมถึงการปฏิบัติตัวใหม่ในวิถีชีวิตใหม่แบบนี้ค่ะ
ก็ เมื่อถึงคราวที่เราต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดและวิธีการปฏิบัติเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
ค่ะ
ขอให้ใช้เหตุและผลนะฮะในการตัดสินและพิจารณา
ค่ะ
สำหรับคนที่ชอบติดตามข่าวคราวแล้วก็ชอบฟังผู้รู้เขาพูดแล้วก็ให้ข้อมูลเนี่ยก็ไม่ยากนักนะฮะ สังคมเราเนี่ยมันมีคนจำนวนหนึ่งที่เวลา ผู้รู้หรือนักวิชาการหรือคนที่เข้ามามีความเชี่ยวชาญออกมาพูดให้ข้อมูลนะไม่ค่อยจะฟัง นะพอไม่ฟังแล้วเวลาเขาให้ปฏิบัติก็ดื้อ อันนี้ ก็ต้องปรับวิธีคิดใหม่นะฮะ เพราะว่านั่นคือความเสี่ยงถ้ายิ่งอยู่ในครอบครัวไหนนะถ้ามีคนประเภทนี้เยอะๆเนี่ยก็จะทำให้ครอบครัวนั้นเสี่ยงไปด้วยยกตัวอย่าง เขาบอกว่าให้เลิกดื่มนะไม่ให้ไปเที่ยวมั่วสุมกันตามผับตามบาร์
ค่ะ
ถ้ายังดื้อทำอยู่ แล้วติดเชื้อและนำเชื้อเข้ามาในครอบครัวเนี่ยถ้ายิ่งครอบครัวมีผู้สูงอายุ
ค่ะ
มีคนที่มีโรคประจำตัว ก็เปรียบเสมือนพาเชื้อเข้าบ้านเลย นะสำหรับคนที่ติดโดยบังเอิญนี่เราก็ถือว่าเป็นเหตุสุดวิสัย
ค่ะ
แต่คนที่ เขาห้ามแล้วเขาบอกกล่าวแล้วแล้วยังฝืนทำเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่ายัง ไม่ค่อยจะให้ความร่วมมือ
ค่ะก็
อันนี้ก็ต้องช่วยกันนะฮะชุมชนไหนมีก็ช่วยตักเตือนนะครอบครัวไหนมีคุณพ่อคุณแม่ก็อย่าลืมตักเตือนเอาให้อยู่นะครับ
ค่ะ
โควิดไม่ได้ร้ายอย่างที่คิดนะแต่ที่ร้ายกว่านั้นคือคนในครอบครัวเราเองเนี่ยแหละครับไปรับเข้ามาครับ
ค่ะขอบคุณ ค่ะขอบคุณผอ.ที่ผอ.เน้นย้ำนะคะว่าอยู่ที่เราร่วมมือร่วมใจกันนะคะที่จะรักษาความให้เรามีความปลอดภัยทั้งตัวเองและคนในใกล้ชิดคนในครอบครัวค่ะนะคะหมดเวลาลงแล้วนะคะกับรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยค่ะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะกับเรื่องราวสาระดีๆในการเอาตัวรอดจากอุบัติเหตุทางถนนรวมถึงจากโรคภัยต่างๆด้วยสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาท่านผู้ฟังและก็ท่านผู้ชมรายการไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ